สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่า โปเกมอนประเทศไทย โดยคนไทยและเพื่อคนไทย นี่คือภาคตะวันออกที่เต็มไปด้วยความร้อนและความแห้งแล้ง เขตปกครองราชานาครับ ผืนดินแตก ด้วงกว่างสามเขาจันทร์ แสงพระอาทิตย์ โกโรโฮ โปเกมอนดินระอุ โกโรโฮถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าบุตรแห่งพระอาทิตย์ มันมีร่างกายเป็นดินแห้งร้อนจนมองเห็นเป็นสีแดง ด้วยพลังงานความร้อนมหาศาลที่สะสมจากรังสีดวงอาทิตย์ ทำให้โกโรโฮถูกจัดเป็นหนึ่งในโปเกมอนอันตรายพิเศษของภูมิภาคซูวันน่า สายัณห์สวัสดิ์ครับเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ชาวไทย ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่า พบกับร่างสุดท้ายของโปเกมอนตัวแทนแห่งความแห้งแล้ง จากเขตปกครองราชานา โกโรโฮ ในปัจจุบันโกโรโฮป่าเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะกองกำลังซาริมะจะจับตาผู้ที่มีกุจิร่าหรือกูราโร่เป็นพิเศษ แต่การกระทำนั้นอาจเรียกได้ว่าเกินกว่าคำว่าจับตามองไปมาก เพราะกองกำลังซาริมะจะเข้ามาเป่าหูเทรนเนอร์ผู้เป็นเจ้าของโปเกมอนแห่งความแห้งแล้ง ว่าไม่ควรพยายามวิวัฒนาการจนกลายเป็นโกโรโฮ โดยอ้างเหตุผลว่าโกโรโฮมีร่างกายที่เหมือนระเบิดความร้อน ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มีการเกิดใหม่ของโกโรโฮลดน้อยลง แต่อีกเหตุผลที่มีปัจจัยสูงกว่าคือ การที่กองกำลังซาริมะพยายามผูกขาดหินวิวัฒนาการภายในภูมิภาคซูวันน่าไว้ทั้งหมด โชคยังดีที่หินวิวัฒนาการมีราคาสูงในตลาดมืด ทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งยังคงมีหินวิวัฒนาการเก็บซ่อนไว้กับตัวบ้าง มีใครคิดว่ากองกำลังซาริมะเป็นห่วงความปลอดภัยของชาวบ้านบ้างครับ จริงๆแล้วพวกเขาคงแค่กลัวว่าชาวบ้านจะมีโปเกมอนที่แข็งแกร่งเกินไปไว้ในครอบครองก็เท่านั้น โกโรโฮออกแบบโดยใช้ภาพลักษณ์ของด้วงกว่างสามเขาจันทร์ ด้วงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ตั้งแต่ผมเริ่มทำโปรเจกต์โปเกมอนประเทศไทย ผมก็มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์ในประเทศมากขึ้นเยอะเลยครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแมลงด้วงที่มีอยู่ในประเทศไทยด้วย เป็นด้วงที่มีภาพลักษณ์อลังการดีมากเลยครับ ร่างกายที่เป็นดินแตกของมันดูเทอะทะน้อยลง และออกแบบให้มีความสง่างามมากขึ้น ที่เห็นเป็นปีกข้างหลัง อันนี้ใช้บินไม่ได้นะครับ ส่วนร่างกายส่วนใหญ่ปรับให้เป็นสีแดงเข้มมากขึ้น ด้วยอิทธิพลจากหินวิวัฒนาการอย่างหินดวงอาทิตย์ โกโรโฮประเภทดิน นิสัย บ้าพลัง ชอบออกกำลังกายในพื้นที่ร้อนจัด และมักประกาศพื้นที่ของตัวเอง หากมีโปเกมอนตัวอื่นย่างก้าวเข้ามาในพื้นที่ของมัน ก็จะเกิดการต่อสู้ โดยมีพื้นที่ในครอบครองเป็นเดิมพัน มีสัญชาตญาณในการรับรู้อันตรายที่เกี่ยวกับภัยพิบัติความร้อน ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมโกโรโฮถึงมีแค่ประเภทดินอย่างเดียว ทั้งที่เรื่องราวของมันน่าจะเกี่ยวพันกับโปเกมอนไฟด้วยซ้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิวัฒนาการด้วยหินดวงอาทิตย์หรือซันสโตน แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ หินดวงอาทิตย์แตกต่างจากหินไฟ มันเกี่ยวพันกับรังสีของดวงอาทิตย์มากกว่าความร้อนครับ ซึ่งการ inspiration จากผืนดินแตกก็ผูกเรื่องราวจากความร้อนของดวงอาทิตย์อยู่แล้ว ซึ่งก็จะมีตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าการใช้หินดวงอาทิตย์ในการวิวัฒนาการ ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้โปเกมอนประเภทไฟเท่านั้นนะครับ โกโรโฮหมายเลข ศูนย์สี่สอง ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม Ability Flame Body มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะเผาไหม้ ถ้าโจมตีด้วยท่าโจมตีกายภาพใส่โปเกมอนที่มี Ability นี้ Sand Force ท่าโจมตีที่เป็นธาตุหิน โลหะ และดิน มีความแรงเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในสภาพอากาศแบบพายุทราย สถานที่ที่สามารถพบโกโรโฮได้ ไม่มีครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับ กลุ่มโปเกมอนสภาพอากาศจะเป็นโปเกมอนที่ได้รับการครอบครองร่างสุดท้ายยากที่สุด ดังนั้นจึงไม่มีให้จับในธรรมชาติครับ ต้องเกิดจากการเลี้ยงและหาทางวิวัฒนาการ โดยการตามหาหินวิวัฒนาการให้ได้ครับ และนี่คือสายวิวัฒนาการของโปเกมอนแห้งแล้ง กูจิร่า เลเวล สิบแปด วิวัฒนาการเป็นกุราโร่ และหากให้กุราโร่ถือหินดวงอาทิตย์หรือซันสโตน ก็จะวิวัฒนาการสู่ร่างสุดท้ายโกโรโฮ เป็นยังไงบ้างครับ โปเกมอนเซตนี้ถูกใจกันไหม ยังมีโปเกมอนสภาพอากาศอีกมากมายให้ติดตามกันอีกยาวๆเลยนะครับ ต่อไปเราไปสนุกกับฝีมือการวาดภาพของผู้ติดตามกันบ้างดีกว่าครับ ส่วนจะเป็นฝีมือของใครไปชมกันครับ
สำหรับใครที่ต้องการส่งแฟนอาร์ตโปเกมอนประเทศไทยในจินตนาการของฉัน ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ วาดภาพและกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ส่งมาที่กล่องข้อความ Messenger ของ Facebook Fanpage Pokémon Imaginary Thailand นะครับ
ขอบคุณสำหรับแฟนอาร์ตด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ ไปต่อกันที่ Lucky Comment กันเลยครับ ข้อความของใครจะเป็นผู้โชคดีไปชมกันครับ สำหรับใครที่ต้องการเสนอไอเดียสร้างโปเกมอน แต่ไม่มีทักษะการวาด สามารถเขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ โดยเสนอเป็นคำจำกัดความ สาม คำ ที่มีอย่างน้อยหนึ่งคำที่แสดงถึงความเป็นไทย หากไอเดียของใครโดนใจ ทีมงานของเราจะสร้างสรรค์เป็นภาพโปเกมอนน่ารักน่ารักให้ครับ วันนี้มีผังเมืองใหม่มาให้ชมนะครับ ซึ่งเป็นคิวของ ลาชาน่าซิตี้ ลาชาน่าซิตี้ ฉายา โอเอซิสทะเลทราย เหตุผลของฉายานี้ก็สังเกตได้จากแผนผังเลยครับ ด้านซ้ายที่เห็นโล่งเป็นสีน้ำตาลแดง นี่คือส่วนท้ายๆของทะเลทรายกูร่าครับ ซึ่งเมื่อพ้นทะเลทรายมาถึงลาชาน่าซิตี้ ก็จะพบกับน้ำตกทันที เป็นแหล่งน้ำหลักที่เป็นหัวใจของละแวกนี้ทั้งหมด เมืองนี้จึงถูกเรียกว่า โอเอซิสทะเลทราย แต่แน่นอนครับ พีต้าย่อมไม่สามารถเดินทางไปที่ทางทะเลทรายได้ หากยังไม่มีแว่นตาและชุดกันพายุทราย ด้านขวาของแผนผังคือ puzzle เก็บไอเทม ที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า มันมีขนาดใหญ่ เพราะผมตั้งใจให้มันเป็นแหล่งเก็บไอเทมสำคัญอย่าง เอช เอ็ม Break Into นี่คือท่าใหม่ที่จะสร้างขึ้นเพื่อใช้งานในแผนที่สำหรับใช้ในการแหวกน้ำตก หากสังเกตที่เบื้องหลังม่านน้ำของน้ำตกดีๆ มันจะมีถ้ำอยู่นะครับ ท่า เอช เอ็ม Break Into หรือท่า Break Into จะใช้ในการแหวกน้ำตกเพื่อเข้าไปภายในถ้ำนี้ครับ แต่ในถ้ำนี้จะมีอะไร ไว้จะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ โรงเรียนที่ลาชาน่าซิตี้ให้เตรียมความรู้เกี่ยวกับวิชาโภชนาการอาหารไว้ตอบคำถามเพื่อแลกของรางวัลนะครับ โรงงานที่เมืองนี้คือโรงงานผลิตแบตเตอรี่ครับ ผมได้แรงบันดาลใจในการสร้างเนื้อเรื่องมาจากโรงงาน Panasonic ในจังหวัดขอนแก่นครับ ที่ผ่านมาในเมืองก่อนหน้า เรามักเสนอโรงงานแนวภูมิปัญญา ผมจึงอยากเพิ่มผลิตภัณฑ์ประเภทเทคโนโลยีบ้างครับ ที่เมืองราชนาซิตี้แห่งนี้มียิมนะครับ ดังนั้นจึงมีตึกหน่วยย่อยของกองกำลังสริมะ ซึ่งตึกของเมืองนี้คือหน่วย เอฟ จี ครับ และในเมื่อพูดถึงยิมกันแล้ว ก็ไปรู้จักกับยิมกันเลยครับ นี่คือยิมไฟและดิน ยิมที่เป็นตัวแทนความโดดเด่นของโปเกมอนแห่งเขตปกครองราชนา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ การเข้าไปในยิมแห่งนี้ นอกจากจะต้องใช้ท่าทำลายหินแล้ว ยังจะต้องมีไอเทมอย่างหนึ่งเรียกว่าซันชาย อัญมณีสีขาวที่จะส่องแสงเมื่อกระทบกับแสงอาทิตย์ ทันทีที่แสงจากอัญมณีตกกระทบประตูของยิม มันก็จะเปิดอ้าออก ผมสร้างไอเดียนี้มาจากปรากฏการณ์สำคัญของปราสาทหินพนมรุ้งคือแสงอาทิตย์ส่องผ่าน สิบห้า ช่องประตูของปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งการจะได้ซันชายมาก็ต้องเข้าไปในถ้ำใต้น้ำตกของเมืองนี้นั่นแหละครับ และถ้าให้สังเกตดีๆ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างแปลกตาอีกหนึ่งแห่งนะครับ สถานที่แห่งนี้คือสถานรับเลี้ยงโปเกมอนนั่นเองครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขาใหญ่ฟาร์มวิลเลจครับ หากใครเคยเล่นเกมโปเกมอนมาก่อน ก็จะรู้ว่าสถานรับเลี้ยงโปเกมอนสามารถเพิ่มเลเวลให้กับโปเกมอนที่เราฝากเลี้ยงไว้ได้มากที่สุด สอง ตัว แต่มันค่อนข้างจะสุ่มท่ามั่วซั่วให้กับโปเกมอนของเรา ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงมักคาดหวังกับผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งจากสถานที่แห่งนี้ นั่นก็คือไข่ของโปเกมอนที่ได้จากการฝากเลี้ยงโปเกมอนสองตัวของเราครับ จะบอกว่าจบแล้วคงไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่ได้แนะนำ เอ็น พี ซี หน้าใหม่กันเลย เริ่มกันที่บ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่คือบ้านของพารา หากเข้าไปในบ้านก็จะไม่พบกับพาราครับ เพราะเขาย้ายไปอยู่ที่ไอโอนาซิตี้แล้ว แต่จะพบกับพ่อบ้านของเขาแทน ซึ่งพ่อบ้านจะแนะนำให้พีต้าไปที่บ้านของพีค บ้านที่อยู่โดดเดี่ยวหลังธารน้ำตก ถ้าเราโชว์ท่า เอช เอ็ม Break Into ให้กับพีคดู เขาจะมอบไข่โปเกมอนให้กับเราครับ แต่จะต้องไปรับที่สถานรับเลี้ยงโปเกมอนนั่นแหละครับ แล้วจะทำให้พีต้าได้รับไข่โปเกมอนมาหนึ่งฟอง ซึ่งจะคลอดออกมาเป็น ทันแน่ ยังไม่บอกครับ เพราะเรายังไม่ได้เปิดเผยโปเกมอนตัวนี้ เอาไว้ในอนาคตผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับ บ้านหลังต่อไปอยู่ที่มุมขวาบน นี่คือบ้านของเมคา หน้าที่ในการขวางกองกำลังซาริมะของเมืองนี้จะเป็นของเมคาครับ แต่ advance ขึ้นไปอีกขั้น เพราะหลังจากที่กองกำลังซาริมะรู้ถึงการมีอยู่ของพีต้า กองกำลังซาริมะก็จะเข้ามาสู้พร้อมกับหัวหน้ายิม โดยอ้างว่าเพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้ท้าชิง แต่การต่อสู้แบบนี้เรียกว่า Double Battle ซึ่งพีต้ายังไม่เคยสู้แบบนี้มาก่อน ทำให้เมคาต้องเข้ามาแนะนำและร่วมสู้ด้วย หลังจากการต่อสู้นี้จบ พีต้าก็จะสามารถต่อสู้แบบ Double Battle ได้ด้วยตัวเองแล้วครับ แต่การต่อสู้ที่ยิมแห่งนี้จบก็ยังไม่จบธุระนะครับ เพราะหลังจากที่สู้เสร็จ พีต้าจะถูกท้าสู้อีกครั้งหนึ่งจากลูก้า เจ้าของบ้านที่ติดกับโรงเรียนแห่งนี้ครับ เขาเป็นถึงหัวหน้าแก๊งของนักเรียนในโรงเรียนข้างๆเลยนะครับ พีต้าจะต้องต่อสู้แบบ Double Battle กับลูก้าและผองเพื่อน จนเมื่อเอาชนะได้เขาก็จะได้รับใบอนุญาตผ่านพื้นที่หญ้าสูงมาครับ โอเคครับ จบแล้วเรียบร้อย ทั้งการใส่อะไรใหม่ๆ และการสร้างเรื่องราวให้กับ เอ็น พี ซี ที่เรียกร้องเข้ามานะครับ ถ้าใครอยากอยู่ในภูมิภาคซูวาน่าของเราบ้างก็บอกได้เลยนะครับ ยังมีอีกหลายเมืองที่ยังไม่มี เอ็น พี ซี ครับ แค่แจ้งชื่อแล้วก็บทบาทหน้าที่มา เดี๋ยวผมจะจับคุณลงไปในภูมิภาคซูวาน่าให้เองครับ
โลกโปเกมอนของเรายังรอทุกคนอยู่นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อทำให้โลกจินตนาการของเรายิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ Pokémon Imaginary Thailand ขอบคุณครับ